สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีเปลี่ยน ลูกลอยหม้อน้ำชักโครกครับมันเสีย นี่ครับ แล้วก็ถอดสาย สายน้ำดีสแตนเลส มือเขาได้สองนิ้วอ่ะอย่าง อืม สายน้ำดีของมันสแตนเลส ก็ยาวนั้นประมาณสิบแปดนิ้วนะประมาณนี้ครับ ไม่แน่น อันนี้ก็คือตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับท่านผู้ชม เทียบดูก่อน ต้องตั้งขึ้นอีกหน่อย ระดับน้ำได้น้อยมากตั้งขึ้นหน่อย ตัวนี้เราก็ตั้ง ตั้งระดับมันเท่ากับ ของเดิม น้ำไม่เท่าเดิมแล้ว เราจะใส่เข้าไป เดี๋ยวลองดูเลยนะครับครับให้ดูก่อน ชน
ไม่เดี๋ยวจะเอากลับมา
เอากลับมาหน่อย
เดี๋ยวมันยังไม่แน่น
อีกอีก พอเออนิดเดียวเออพอพอพอประมาณนี้ อันนี้คือสายสายใหม่ สิบแปดนิ้ว มันนิ่ม มันนิ่มมันไม่แข็ง อ่ะใส่ ต้องใส่ฟองฟองน้องท่านผู้ชมให้มือช่างเล็กมันใหญ่มากเข้า เข้าได้แค่แค่นี้เองทำอะไรไม่ได้เลย สายเก่ามันแข็ง แบบแข็งปึ๊กเลย จะใส่ได้ป่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนหม้อน้ำชักโครกแบบ มีหม้อน้ำในตัวชิ้นเดียว
ครีม
ก็ง่ายๆแบบนี้ครับถ้าใครมีปัญหาเรื่องชักโครกหรือเรื่องสุขภัณฑ์เครื่องใช้ในบ้านเชิญมาปรึกษาเราและ
ต้องใช้สัมผัสพิเศษ
เรายินดีบริการท่านถึงบ้านอย่างแน่นอนครับขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ